อ่ะส่วนทางลิเวอร์พูลก็ตามนี้เลยนะครับผมอย่างที่เราทราบนะ ใช้ระบบ 4-3-3 เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือบ๊อบแบ็กซ้ายนะครับพ่อมึง
OPHTUS แว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์ มาพร้อมกับเลนส์ Retina X เคลือบ Multi-Coat ลดแสงสะท้อนและป้องกันรอยขีดข่วน อีกทั้งตัวขาแว่นเองยังทำจากวัสดุ Nova Ultem ทำให้ขาแว่นมีความบางเทียบเท่ากับกระดาษ 3 แผ่น แถมยังยืดหยุ่นและทนทานมากๆ ซึ่งผมยืนยันได้เลยว่ามันช่วยให้ผมเล่นเกมหรือตัดคลิปวิดีโอได้นานขึ้นจริงๆครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อแว่น OPHTUS สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างและอย่าลืมใช้โค้ด zean fifa เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับใครที่สนใจสั่งซื้อ coin ในเกม FIFA22 และ FIFA22 MOBILE แบบรวดเร็วปลอดภัยต้อง FIFA15 THAILAND Coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
สวัสดีครับผมกลับพบกันอีกครั้งนะครับ โดยเนื้อหาในวันนี้เนี่ย เราก็อยู่กับซีรีส์ BOB BANANA ใน part ที่ 9 กันแล้วนะครับผม หลังจาก part ที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ไปดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะ ก็หลายคนบอกให้ผมรวบผมให้เจ้า BOB BANANA นะครับ ซึ่งมันก็ควรจริงๆแหละ เพราะว่าสภาพตอนนี้นี่คือ โอ้โห คือแบบถ้าย้อมเป็นสีเขียวนี่ก็ต้นไม้ดีๆนี่เองครับผมอ่ะเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวลองดูนะครับผม สีเขียวสีเขียวไหนดูซิอ่าฮะเป็นไงล่ะ โอ้โห คือมึงเป็นหน่วย sniper ได้เลยอ่ะ คือมึงเป็นพลซุ่มยิงได้เลยครับ น่าจะเป็นประมาณนี้ละกัน รวบตึงเลยนะ ให้มันไปห้อยไว้ท้ายๆหน่อยนะครับผม เชื่อปะไอคอนเซปต์ BOB BANANA ในครั้งแรกเลยที่ผมคิดจะทำเนี่ย ผมกะจะให้มันไว้ทรงนี้แหละเว้ย แต่ว่าในสุดก็ได้ไว้สักทีนะ ในส่วนของหนวดเคราจัดเลย เย้เค เหมือนมึงใส่หนวดปลอมอะบ๊อบ โอ้โห อยากจะดึงออกเหลือเกิน และแน่นอนครับผม รูปร่างส่วนสูงไป อีกปรึ๊ดหนึ่งโอเคโอ้โหแน่นตับเรียกได้ว่าเกือบจะเท่าน้องอินเดียแล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ skill point เนี่ยผมจำได้ว่ามัน re skill ได้นี่หว่าใช่ไหม reaction ตันไปเลยนะ physical ให้มันตันไปเลยดีกว่า ให้มันเป็นแบบโดดเด่นด้านนี้ไปเลยนะครับผม โอ้โหโอ้โห ไอ้เหี้ย aggression 100 strength 95ใครจะกล้าวัดกับกู <laughs> เราจะ weight defending ยังไงให้มันแบบ balance ที่สุดนะเนาะเดี๋ยวผมขอลอง up ดูก่อนนะ อันนี้ได้มาปุ๊บปั๊บโอเคก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะ คือหลัก 70 ผมว่าไม่น่าเกลียดนะครับผม เพราะว่าแต้มทางด้านร่างกายมันสร้างความได้เปรียบให้อยู่แล้วนะครับ โอ้โห ความเร็วแม่งช้ามาก เอาไงดีวะ คือถ้าเราอัพ physical กับ defending ตันแบบเนี้ยคือมันเราจะแบบเกมรับคือมันจะแน่นไปเลยนะเว้ย มันเหมือนเป็นการบีบบังคับให้เราต้องแบบพยายามเล่นเกมรับมากขึ้นด้วยนะครับผม เพราะว่าเราวิ่งช้าอยู่แล้วนะครับ ลองดู ขอลองของใหม่ซะหน่อยนะครับผม ไป บวก intercept ไปอีก 4 ครับ โอ้โห โคตรแน่น คือค่า dribbling ค่า passing ค่า shoot รวมถึงความเร็วเนี่ย คุณก็ดูเอาแล้วกัน <laughs> อย่างเหี้ย ค่าพลังไอ้บ๊อบมัน up ขึ้นแบบเยอะมากเลยนะครับผม จากตอนแรก 78 ตอนนี้ 81 แล้วนะครับผม อ่ะ ไม่รีรอ ไปหวดกับเอเวอร์ตันเลยแล้วกัน อยากรู้เหมือนกันถ้าเกิดว่าค่าพลังเกมรับเรามันเอื้อขนาดเนี้ย มันจะทำให้รับได้ง่ายขึ้นหรือเปล่านะครับผม เกมเมอร์ซี่ไซด์ฮะ อย่าว่างั้นงี้เลยนะคือกูไม่ลงได้ไหมเกมเนี้ยแล้วประเด็นคือผมเพิ่งอัพพลังใหม่มาความเร็วผมแม่งลดลงโคตรเยอะแล้วให้กูเล่นแบ็กซ้ายมึงไปเล่นกันเองเถอะไอ้แบ็กซ้ายคือจับผมไปเล่นตรงไหนก็ได้นะเว้ยยกเว้นฟูลแบ็กอ่ะมันโอ้โห เบิร์ดคำซิวาอ่ะยังดีที่ชนะมาได้นะครับผมเท่ากับว่ารอบชิงเนี่ยเราจะไปเจอกับแมนซิตี้ว่ะ เจอกับแมนซิตี้ว่ะคือตอนนี้เจอใครก็ได้อะมึงจับกูเล่นให้ตรงตำแหน่งก็พอไอ้เหี้ยเล่นกลางรับมึงนึงกูมาเซนเตอร์ก็ปวดร้าวพอแล้วมึงจับไปเล่นแบ็คมึงไม่ให้กูเป็นประตูเลยล่ะ รู้สึกว่านี่จะเป็นตลาดเดือนมกรานะครับผมตลาดปีใหม่เนาะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมว่าก็น่าจะไม่ได้ย้ายทีมหรอกเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังค่อนข้างผลงานดีกับลิเวอร์พูลนะครับผมต่อให้แมนยูยื่นมาผมก็ยังไม่ไปนะเพราะว่าคือแบบเราตั้งใจที่จะสู้กับลิเวอร์พูลเต็มที่อยู่แล้วเนาะตั้งแต่ย้ายเข้ามาวันแรกจนแบบโดน drop โดนอะไรสารพัดแทบจะโดนขายทิ้งอยู่แล้วนะสู้มาได้จนยึดตัวจริงนะครับผมว่ามันต้องมีถ้วยติดมือในสีเสื้อลิเวอร์พูลซะหน่อยนะครับอ่ะเข้าสู่1ชั่วโมงสุดท้ายของตลาดนักเตะนะครับผมขอไปดูเพื่อนร่วมลีกหน่อยว่าใครย้ายไปไหนบ้างอะไรยังไงนะครับผมโอ้โหลีดนี่คือไม่มีการขยับเลยนะเลสเตอร์ก็มีขยับบ้างนะครับผมลิเวอร์พูลอ๋อโอเคไม่มีชื่อบ๊อบในนี้ก็ดีใจครับแมนยูขายแม็กควายไบยี่ดาโล่ว่ะแล้วก็เอาคาบาฮาวกับคิมเบมเบ้เข้ามานะครับอุ้ยแต่ว่าอาร์เซนอลเดี๋ยวนะมึงปล่อยเอลนินี่กับเอ็นเคเทียเลยเหรอ เฮ้ยแต่ว่าเกมกับนอริทเราไม่ได้การันตีตัวจริงนะเนี่ยไหนลองดูดิถ้าเกิดว่าโอเคอย่างน้อยส่งกูไปสำรองก็ยังให้กูเล่นตรงกลางวะมาครับ BOB BANANA กับลุคใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับผมถอดเซอร์เก้มิลิโควิชซาวิชออกนะครับผมส่งเป็นเจ้า BOB BANANA ลงไปนะโอ้โหหล่อเราเอาเรื่องเหมือนเช่นเคยนะครับภารกิจในวันนี้intercept ไม่รู้จะมีโอกาสหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเอาเรตติ้งไว้ก่อนนะครับผมอ๋อแล้วเจนคอปส่งเรามาในจังหวะที่เพิ่งได้ประตูพอดีนะครับผมโอเค 2-0 อิ่มๆนิ่มๆนะครับไปอุ้ยยังไงซาร่ายังมั่วได้อยู่ซาร่ายิงติดบล็อกครับ บ๊อบดีๆเด้อมึงไม่มีพลังเกมลุกแล้วเด้อ เพนให้มาบ๊อบต่อไปที่ซาร่าซาร่าตักกลางมาที่โชต้าครับโชต้าซ้ายว่างอยู่ยังไงโชต้าต้องไปเชื่อมครับต้องไปเชื่อม บ๊อบ ออกขวาไปเฮนโด เกือบดีเกือบดีแล้วลิเวอร์พูลถอดโชต้าออกนะครับผมส่งเป็นทาคุมิมินามิโนะลงมาแทนนะเอ้ยยังไงคิดจะแย่งบ๊อบเหรอโอ้โหลูกนี้บ่งไม่ดีครับโอ้โหรู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือ speed ในการวิ่งในยามที่ไม่มีบอลเนี่ยก็ยังค่อนข้างโอเคนะแต่ว่าไอ้ที่หายไปชัดๆเลยคือ agility นี่แหละครับ <laughs> มันแบบว่ามันเชื่องช้ามากแต่ว่าเรื่องการเข้าบอลเรื่องการชนอะไรนี้ก็น่าจะ 100% แหละครับโอ้โห aggression 100ชนทีเดียวผมว่ามีเจ็บอ่ะ ฟานได มินามิโนะ มินามิโนะลากไปเองครับผมมีฟานไดกับบ๊อบรอเชื่อมบอลอยู่ มินามิโนะ อุ๊ยเอาได้เว้ยสวยเว้ยบ๊อบลองขวางข้ามไปที่ เทรนครับ จ่ายยัดได้ไหมสวยสวยมากเรียบร้อยครับผม 3-0 ครับลิเวอร์พูลขึ้นนำนอริชซิตี้นะโอ้โห เรียกได้ว่าเป็นการประสานงานที่ค่อนข้างรู้อกรู้ใจกันเลยนะครับโอ้โหไอ้เหี้ยเบเดเดอร์ตัวเล็กไปเลย <laughs> โอ้โตวันโตคืนครับแล้วเมื่อกี้อันเชลอตติหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้มาเชียร์ข้างสนามด้วยเว้ยดูครับบอลเริ่มจากบ๊อบมาที่ฟันได้แล้วจบที่เบนเยเดอร์นะครับผม โอเคโหลุมอยู่ขนาดนี้จะหม่งได้ยังไงวะไปเกมส่งของลิเวอร์พูลครับเบเดอร์ให้บ๊อบโอ้โหจับยาว อ้ยไม่เหมือนเดิมบ๊อบคนนี้ไม่เหมือนเดิมปุกกี้ยิงโอ้ยติดเซฟอลิโซเบเกอร์ครับยังไงโอเกมต่อเนื่องดีเหลือเกินครับ BOB BANANA ออกซ้ายไปที่เวอร์จิลฟานได มาที่มินามิโนะบ๊อบนี่ก็ยังคงวิ่งขึ้นวิ่งลงเหมือนเดิมจ่ายจังหวะเดียวลูกนี้สวยมากเป็นเยเดอร์ทำไงครับยิงโอ้โหติดทีมโคแล้วซ้ำทีนึงเรียบร้อยครับผมโอ้โห 4-0 ครับ โอ้ตายแล้วสบายแล้วกูนะ โอ้โมซาร่าฤดูกาลนี้แกยิงไปกี่เม็ดแล้วครับเนี่ยแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมการแข่งขันครับผมกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลก็ชนะไปได้ 4-0 นะครับผมสบายๆไม่มีอะไรนะโอ้โหโกเมสตัวทุกคนในทีมตอนนี้ดูตัวเล็กไปหมดนะครับผม แม่ โอ้วันนี้BOB BANANA ลงมาก็เรียกได้ว่าเกมรับแทบไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะแต่ว่าเกมรุกก็มีจังหวะได้เชื่อมเกมกับเขาอยู่นะครับผมต้องดูครับว่าวันนี้จะได้ใจจากเซนคอปมากน้อยแค่ไหนนะครับ tackle ไป0 ครั้งโอ้โหกูจะบ้าตาย ผลงานโดยรวมเป็นไงไม่รู้แต่ว่า quest ส่วนตัวที่ไอ้คอปมันสั่งมาเนี่ยต้องผ่านไว้ก่อนนะครับผมแล้วจะดีเองแต่ผมชอบนะเวลากดเก็บแต้มซ้อมเนี่ยมันรู้สึกเหมือนเราได้อะไรมาแบบฟรีๆอ่ะโดยไม่ต้องลงทุนอะไรเลยอ่ะการที่เราจะไปเล่นกับซิตี้นะผมบอกไว้เลยนะทุกคนยังไงยังไง agility กับ speed อ่ะก็ต้องอัพครับจะไปเล่นเกมรับอย่างเดียวโดยที่ไม่มีความเร็วเนี่ยผมว่าตามความเร็วผู้เล่นซิตี้ไม่ทันหรอกเพราะฉะนั้นผมอาจจะถอนบางสิ่งบางอย่างออกนะครับผมไอ้อันที่มันแบบว่าคือถ้าเรามีความเร็วมากพอมันก็สามารถทดแทนกันได้ใช่ไหมพวกแบบ intercept อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราวิ่งเร็วพอบางทีมันก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับผมว่าผมเอา physical บางอันที่มันจะเป็นออกดีกว่าเพราะมันตัวใหญ่อยู่แล้วใช่ปะแล้วก็แต้มที่เหลือจะได้ไปอัพชีต้าด้วยนะครับผม strength ผมว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ aggression กับ jumping ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ถือว่าออกได้นะครับเพราะว่ามันก็ลบแค่ไม่กี่แต้มใช่ไหมปอดเพิ่ม reaction กับ stamina เอาไว้สำคัญมากโอเคเท่านี้เราก็ได้แต้มมาเพิ่มอีก20 skill point นะครับผมหวานๆเราก็เอาไปอัพชีต้าซะเลยโอ้โห มันก็นะความเร็วอยู่ในระดับที่ค่อนข้างน่าพอใจเลยครับแต้มเหลือก็เดี๋ยวเอาไปอัพ defending แล้วกันเนาะเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ Guardian โอ้โห Guardian บวกเยอะจังวะแต่ว่ามันใช้แต้มไป9นะครับผมโอ้แต่คุ้มจัดลองบวกดูโอ้โหอันเดียวอยู่เลยครับผมเหลือเศษ1แต้มก็เอาไปอัพ intercept แล้วกันได้มาตั้ง4นะครับผมแล้วก็เหมือนจะมี perk clutch finisher มาใหม่ใช่ปะมันจะเพิ่มค่า shooting ในช่วง15นาทีสุดท้ายก็รวมถึงช่วงต่อเวลาพิเศษด้วยใช่ไหมอันนี้ก็จำเป็นแต่ว่าถ้าจะใส่ต้องลองมาใส่ช่อง3ดีกว่าครับแต่มันเพิ่มการยิงให้แบบทุกรูปแบบเลยนะ finesse shot outside foot shot power header รวมถึงแบบว่าเท้าข้างไม่ถนัดด้วยนะครับผมนี่มัน perk สำหรับพวกอินซากิชิชาริโต้ชัดๆโอลิกี้เงี้ย <laughs> ล่าสุดเพิ่งยิงด้วยนี่ไปลุยลุยลุยถ้าใครสังเกตกราฟนี่คือตอนนี้คือมันกว้างขึ้นแล้วนะแต่ว่าโออมัน77เองว่ะ อ่ะก็ไม่เป็นไรเราก็เต็มที่ตามหน้าที่ที่รับมอบหมายนะครับเราจะทำให้สุดความสามารถเลยนะแม่พระเอกเหลือเกินมองโลกในแง่ดีสุดๆโอ้โหนี่ถ้ากูมุดเข้าไปในเกมได้กูอยากจะด่าว่าไอสัตว์คอป <laughs> โอ้ดูครับบรรยากาศที่สนามเวมบลีย์มีเมฆครึ้มๆนะครับแม่ ฟ้ามืดครึ้มเหมือนอนาคตไอ้บ๊อบเลยเนี่ยโอ้ดูครับช่างตัดหญ้าโอ้ไหนดูซิมีใครเข้ามาชมเกมวันนี้บ้างอันเช่มาอีกไหมเนี่ยอันนี้ใครใส่หมวกโค้ชต้มเปล่าวะไม่ใช่นะครับผมพาชมทุกท่านนะครับมาที่สนามเวมบลีย์นะครับผมโอ้โหมึงเอารูปเควินเดอะบอยขึ้นอย่างนี้มันเป็นกลางตรงไหนวะใช่ไหมถ้าฝั่งนู้นมีรูปเดอะบอยฝั่งเราก็ควรมีรูปของเราบ้างดิ อะไรวะน่ะนี่เราเตะสนามกลางนะเนี่ยฮัลโหล โอ้ดูครับ BOB BANANA ดูมีสง่าราศีขึ้นนะแต่แม่งเซ็งเรื่องตำแหน่งไม่หายเลยสำหรับฟูลแบ็กเนี่ยมันจะมี quest cross success rate นะครับผมคงไม่ได้ cross บ่อยๆหรอกเพราะว่าต่อย cross ไปแม่งยังไงก็แบบไม่แม่นอ่ะเพราะเราไม่ได้อัพมาใช่ไหมเพราะฉะนั้น quest เนี่ยผมเอาไม่ชนะก็เสมอแล้วกันนะครับผมคือทำยังไงก็ได้ให้อย่าแพ้นะครับ quest นี้น่าจะมีประโยชน์ทั้งต่อเราแล้วก็ต่อทีมด้วยนะครับผมจับมือกันหน่อยฟิลตัวจริงของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็อย่างที่ทราบเลยนะครับผม มีติดโทษเหลือง1คนนะครับสำรองมีตอเลสมีกีริชมีโอ้โหเรียกได้ว่าอะไรอ่ะครบชุดครบเครื่องนะครับซินเชนโก้มาเล่นเซนเตอร์ผู้ร่วมชะตากรรมเดียวกันว่ะอ่ะส่วนทางลิเวอร์พูลก็ตามนี้เลยนะครับผมอย่างที่เราทราบนะใช้ระบบ 4-3-3 เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือบ๊อบแบ็กซ้ายนะครับพ่อมึงผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมที่สนามเวมบลีย์ครับเป็นทางลิเวอร์พูลเขี่ยเล่นก่อนนะครับผมเอาเว้ยถือว่าประสบการณ์ใหม่วะ <laughs> มาครับบ๊อบแล้วประเด็นคือบ๊อบแม่งถนัดขวาด้วยจับกูไปเล่นแบ็คขวากูยังไม่ช้ำขนาดนี้ ไป ให้มาเน่ น่าจะเติมมันหน่อยแล้วว่าวันนี้เล่นกับลูกพี่มาเน่เนี่ยแต่จะทันแกหรือเปล่าอ้าวโดนตัดไปแล้วครับผมเห็นหลายคนบอกว่า เอาหน้าผมไปไว้ตรงกลางแม่งก็แปลกๆบัง minimap บังนู่นบังนี่ใช่ไหมเอาไว้ที่เดิมดีกว่าครับพี่อ่ะได้เอาไว้ที่เดิมจัดไปเบโรซิลบา เกซุสเล่นกันโอ้โห 2-3 จังหวะนี้เร็วมากครับแมนซิตี้เบโรซิลบาให้ไปที่เจ้าคานเซโลครับ คานเซโลสับหลอกหนึ่งทีแล้วติดเทรนเอาแต่ยังมาได้อยู่ยังไงครับบ๊อบอยู่ไหนเนี่ยอย่านะระวังนะซิตี้เขาก็ cross บอลแม่นนะ สวยครับฟาบิโยยังไม่พ้น โอเคสวย20กว่านาทีผ่านนะครับผมในช่วงครึ่งแรกนะ ก็ยังดูสูสีคู่ขี้อยู่นะครับทั้งสองทีม คานเซโลเจ้าคานเซโลยังไงจ๊ะออกซ้ายไปสเตอร์ลิงโอ้โชคดีเว้ยเราไม่ได้รับผิดชอบสเตอร์ลิงนะสเตอร์ลิงคือไปคานเซโล คานเซโลกูละกลัวมันโยนขึ้นมาเหลือเกินสเตอร์ลิงควายสวยครับยังไงราฮีมสเตอร์ลิงยังไม่โยนมึงจะโยนเมื่อไหร่เนี่ยกูลุ้นขี้จะแตกแล้วมาแล้วบ๊อบโชว์หน่อย ได้โชว์สักทีแม่งเอ้ยยังไม่พ้นอันตรายครับสวยฟาบินโยไปเกมสองทางลิเวอร์พูลครับผมไปด้วยไปด้วยเล่นแบ็คผมว่าผมเติมได้ไม่น่าจะมีปัญหาให้จังหวะเดียวสวยครับซาดิโอมานี่โอ้โหยังได้อยู่ไหมยี่ถ้าเสียนี่งานหยาบจัด จัด สวยครับบ๊อบขอลองยิงเลยแล้วกันโอ้โห ทำเล่นไปเผลอไม่ได้เลยครับผมเอาแล้วโดนเหลืองเลยครับเควินเดอบอยจังหวะไหนครับเนี่ย ต้องดูภาพช้าครับเพราะว่าไม่ทันสังเกตเหมือนกันนะ น่าจะเป็นจังหวะที่อ๋อก่อนที่จะโดนสวนขึ้นมาใช่ไหม เฮ้ยสวยมากบ๊อบโคก โอ้ บอลย้อยๆแบบโอ้โหนี่ถ้าค่า heading กูยังเหลืออยู่เยอะกว่านี้นะ ไม่น่ารอดครับเอเดซอนดูครับ take โขกแล้วแบบ โอ้โหแม่งปลายไม่ใช่ปลายนิ้วอะใช้คำว่าปลายเล็บดีกว่าครับผมเซฟลูกนี้เอาไว้ลิเวอร์พูลเริ่ม press แล้วนะครับผมถ้าเพื่อน press เราก็ต้อง press นะต้องเล่นตามแนวโน้มของเกมของทีมโดยรวมด้วยนะครับ เดซอนไปตั้งกันใหม่เลยครับผมรูเบนดิอาส ออกซ้ายไปจอคานเซโล คานเซโลยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะเข้าถึงเนื้อถึงตูดตลอดนะจ๊ะฟิมิโน่ยังไงกลางว่างพี่ออกไปทางซ้ายที่มิวซาวิดโอ้โหเหมือนเร็วมากมั้งน่ะ สเตอร์ลิงมามีตัวสอดระวังเพื่อนฝูง กาเบรียลเกซุสให้มาโอเคสวยไปเว้ยกูไปแล้วจะแบ็กจะเบิกไม่รู้แหละกูเล่นตามธรรมชาติกูนี่แหละบ๊อบวางโหเฮียกูวางจอยเลย <laughs> โยนแบบนี้ ยังไงครับช่วงท้ายครึ่งแรกนาทีสุดท้ายจะบาปหรือเปล่า บาปนะมึงบาปนะไม่ให้ออกด้วยเป็นไงล่ะ <laughs> จบครึ่งแรกกลายเป็นว่า ยังยันเสมอไม่ใช่สิไม่ใช่ยันดิรูปเกมเราดูดีกว่าด้วยซ้ำนะครับผมแต่ว่าใช้คำว่าสูสีแล้วกันทั้งสองทีมนะครับเดี๋ยวไปว่ากันต่อในช่วงครึ่งหลังดีกว่าครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหคอปถอดออกเร็วเลยนะครับส่งเตียโก้อาคานาร่าออกนะครับผมแล้วก็เอาเฮนโดลงมานะเอาให้เต็มที่รอบ semi-final ละรอบ semi-final ละดูตั้งเตะของซิตี้ครับเล่นสั้นกันเดอะบอย โรดรีโรดี้กูนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โอ้โห show time ครับบ๊อบ show time เอาแล้วมึงก็โชว์กาวซะแล้วซิเชนโก้วางสวนเร็วมาเลยครับผมไม่น่าจะมีอะไรครับฟาบินโยเฮ้ยมึงก็ทำให้มันมีอะไรจนได้เนาะสเตอร์ลิงกันเดี๋ยว โอ้โหมึงก็ มึงคิดว่ามึงเป็น R9 เหรอ โอเค สวย รอก่อน ยิง โอเค ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้แล้วซิตี้เปลี่ยนเหมือนกันนะครับรู้สึกว่าเป๊ปจะเฮ้ยส่งเฟอร์รานตอเรสออกมาลงมาแทนทางด้านของริยาดมาเลสนะครับมาเลสโดนเราเก็บใส่กระเป๋าไงต้องเปลี่ยนคนครับซาบิด บ๊อบ ให้ไปฟานได เรตติ้งตอนนี้ 7.3 นะครับทุกคนมานี่ มีจังหวะเติมต้องเติมมีจังหวะเติมต้องยิงโอ้โหยิงลูกนี้ไม่ได้ลุ้นเลยครับผมแล้วซิตี้ถอดอีกแล้วนะครับผมอะไรกันครับเนี่ยส่งโฟเดนลงมาแทนเบอร์นาโดซิลบานะครับรู้สึกวันนี้บ๊อบดูไร้พิษสงเนาะแบบว่า เล่นพยายามเล่นเกมรับซะเยอะอะแบบว่าจังหวะเติมจังหวะอะไรอย่างงี้เหมือน part ก่อนๆนี่แลดูหายไปนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเพื่อแนวรับที่แข็งแกร่งนะครับผมให้มาจังหวะนี้สวยมากครับบ๊อบฟานไดวางซ้ายโอ้โห good pass ครับจังหวะนี้ ซาร่าโอ้โหซาร่า มึงก็ฝืนเกินโอ้โหแล้วเป๊ปถอดอีกแล้วแม่งเหลือแค่ถอดกางเกงแล้วนะเคซุสออกนะครับส่งเป็นมาติเนส โฟเดน มาติเนส มาติเนส โอ้โห นี่แหละ agility บวกความเร็วบวกความยาวนะครับ สวย 7.3 นะครับเรตติ้ง โรดรี ฟิโฟเดน โอ้โห แม่งวิ่งมากันเป็นขโยงเลย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เอ้ย โอเค โอ้โห มัน เดี๋ยวนะ เข้านาที 87 แล้วนะ มึงไม่เหนื่อยกันเลยเหรอวะ โอ้ แล้วให้ลูกนี้ หนาไปครับบ๊อบ อย่าเพิ่งลนบ๊อบ อย่าเพิ่งลน โอ้ นานๆทีจะเข้ารอบลึกนะครับผม เด็กมันก็ต้องมีเกรงกันบ้างนะครับ คาเซโล โอเค ไป โอ้ย จริงๆ ตำแหน่งนี้ก็ไม่แย่นะ ฟูลแบ็กเนี่ย สำหรับลิเวอร์พูลนะเว้ย แต่สำหรับทีมอื่นไม่รู้จะมันหรือเปล่านะ แต่แบบฟูลแบ็กของลิเวอร์พูลมันก็ไม่ได้แย่นะ มันเหมือนเพื่อนมันช่วยกันดีอ่ะ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ ได้ไหม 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 โอเค คอนเนอร์นาทีสุดท้าย นี่แหละสิ่งที่กูรอคอย ตรงนี้เลย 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 เนี่ย ยกมือเลย โยน โอ้โห อุ้ย อ๋อ โอเค ได้อีกทีนึงครับ โอ้เย็นคอปเกือบได้เฮแล้วนะครับผม เอาละครับ นาทีสุดท้ายครับโมซาร่า จะเตะมุมเข้ามาจังหวะนี้ มอง มือไม่ต้องมองไหนไกลพี่ มึงมองกูก็พอ เข้ามา เข้ามา เฮ้ย สวย บ๊อบโคก โอ้ ซ้ำ ได้ไหม ได้ไหม เฮ้ย ได้อยู่ โอ้โห จานนี่ มาว่ากันต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับผม วันนี้มันต้องมีใครแพ้ครับผม มันต้องมีคนแพ้ครับ ฟานได ไป overlap ช่วยพี่ เอ้า overlap ไม่ได้แย่งเขาไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห เสียหมด ชิบหายแล้ว โฟเดน เฟอร์รันตอเรสนะครับผม ขออภัย มาร์ติเนส มันไม่เหนื่อยกันจริงๆนะเว้ย มันมา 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 โอ้โห ทีเด็ดอาวุธลับของเราก็ไม่ได้อัพมาด้วยนะครับผม ต้องเล่นเกมรับไปก่อน คอนเนอร์แม่งก็อุ้ยแม่งพูดแล้วก็เสียดาย ถ้าลูกนั้นหม่งเข้าไปก็จบแล้ว เสือชนคานนะครับผม เอาเวลายังมี เราคือลิเวอร์พูลครับ ถึงแม้ว่าที่นี่จะไม่ใช่ This is Anfield ก็ตามนะ เฮ้ย เฮ้ย เอาให้ได้ เอาให้ได้ บล็อกลองโยนดูแล้วกันแล้วโค้งลูกนี้ โอ้โห ไม่แย่ ไม่แย่ อยากได้ถ้วย อยากตัดผมมาโหล ฟิลโฟเดน มาแล้ว มาแล้ว งานกูมาแล้ว มึงอย่าไปไหนนะ มึงอย่าไปไหนนะ โอ้โห โยนเร็วชิบหาย โอ้โห ดีที่เป็นโรดี้ครับ ยิงลูกนี้ แล้วเป๊ปถอดลาฮิมเซอร์ลิงออกส่งแจ็คกีริตลงมานะครับ มาว่ากันต่อในเกมครึ่งหลังครับ เดอะบอย สวย สวย เอาให้อยู่ โอ้โห ดูดิ ซิตี้ ซิตี้แม่งก็คือซิตี้จริงชิบหายแล้ว เอ้ย โอ้ กูว่าแล้วสัง คือมันโยกอ่ะ คือผมตามประกบมันอยู่นะแต่มันโยกแค่นิดเดียวพอมันมีช่องว่างปุ๊บแทงมาผมก็ตามไม่ทันแล้วอ่ะ คือผมตามประกบมันอยู่นะเว้ยไม่ใช่ว่าปล่อยนะลูกเนี่ย ผมพยายามตามประกบมันนะเนี่ยพอมันขยับนิดเดียว มันได้ช่องแล้ว ไอ้ที่จะกันยังไงวะเนี่ย โยนแดนเราไม่ล้ำบังไว้ช้าแต่เราแข็งกว่ากูไม่ส่งอ่ะกูไม่ส่งกูงอนพวกมึงแล้วไอ้พวกแนวรุกรุ่นพี่บังกูบังอย่างเดียวมาถึงกรอบกูยิง ไม่เข้าด้วยไอ้เหี้ยอ่ะยังพอได้ corner ปลอบใจครับ โยนมาขอแบบหยอดๆอ่ะไม่ต้องเปิดพุ่งขอหยอดๆครับสวยมากเมียเมโนะ โขกไป แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมการแข่งขันเลยครับผมกลายเป็นว่าแมนซิตี้ครับสามารถชนะลิเวอร์พูลไปได้2-1นะครับผมโอ้เซ็งเลยครับบ๊อบเมื่อกี้ยังดีใจอยู่เลย <laughs> เมื่อกี้ยังเลื้อยอยู่เลย <laughs> โอ้เพิ่งนึกได้เจอซิตี้มาชิงแล้วนี่หว่าแต่ประเด็นคือถ้วยไปไหนอะตอนเดินลงสนามมา จบกันอดตัดผมเลยกู อ่ะก็แสดงความยินดีด้วยนะครับผมโอ้โห respect respect ซิตี้วันนี้มาดีครับมาดีมาก ถ้าบ๊อบได้เล่นกลางผมว่าน่าจะไม่จบแบบนี้ครับ เล่นเซนเตอร์ก็น่าจะสู้ได้อะแต่เล่นแบ็คคือโอ้ ไอ้เหี้ย นะแสดงความยินดีด้วยนะครับผมสำหรับแฟนๆของแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้ตัวผมเองก็คงต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอลาไปในเกมการแข่งขันเลยนะให้มันดูแบบ feel ถ่ายทอดสดซะหน่อย ไอ้เหี้ยคือเซ็งจริงวันนี้เซ็งจัดเสียตำแหน่งก็เซ็งแล้วทีนึงนะ มาเสียแชมป์อีกโอ้โหแบบ ก็ไม่เป็นไรก็ขอแสดงความยินดีกับแมนซิตี้ด้วยนะครับผม